ซ็นต์นะฮะกำลังดีเลยเนาะนะ อยากจะเก็บประมาณแปดสิบ แปดสิบห้านะฮะแต่อาจจะมีบางลูกนะหลงเก้าสิบไปนะนะครับ มีเก้าสิบบ้างนะฮะก็จะไปสุกที่บ้าน เอฟ ซี พอดีนะฮะใช้เวลาเดินทางประมาณสอง สองวันนะบางจังหวัดเนาะนะ เต็มที่คือมากสุดสามวันนะครับผมนะครับ ไหนไหนต้นนี้ โอ้นู่นนู่นขาวจั๊วอยู่ข้างบน อ้าวนะครับปีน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 ขาวจั๊วเลย คนปีนไม่ท้อ เอฟ ซี ที่รอก็ใจเย็นๆนะครับ ขออนุญาต ปีนก่อนนะฮะ เอาคุณยายมารับหน่อยคุณยายอ่ะไปไหนแล้วอ่ะ มารับตรงนี้ก่อนลูกใหญ่ลูกใหญ่ขาวๆ โอ้โชคดีต้นนี้ไม่มีมดแดง ไม่มีมดแดงนะเนี่ย
วันนั้นเราต้นแดงมดแดงต้นนี้เลย
มันหายไปไหนแล้ว
โดนฝนมันก็ย้ายมัน นี่
โอ้ลูกนี้สวยมากเลย ขาวจั๊วะเลยเออตกแล้ว บางลูกนะฮะมันก็จะเป็นแบบผิวผิวดำนะ เอฟ ซี เห็นไหม แต่มันคือสีตามธรรมชาตินะฮะไม่ได้มาจาก
นู่ นี่ก็ตกอีก
อ้าวสุกตกคาต้นเลยเหรอ โอ้เสียดายลูกใหญ่ด้วย เอฟ ซี ดูนี่ นะครับบางลูกมันจะเป็นดำๆตามธรรมชาติแบบนี้นะฮะ
จะไม่สูง
นะแต่เราอย่าไปโทษคนส่งอย่างเดียวเนาะนะครับ บางลูกอาจจะแบบ แบบมันมันก็มีมีช้ำจากการขนส่งจากการโยนบ้างนะฮะ แต่บางลูกคือมันดำตามธรรมชาติของมันนะครับ โอ้กิ่งนี้ลูกใหญ่ๆทั้งหลายลูกเนี่ย อ๋ออ๋อ ไม่เป็นไรไปบ่ายเลยวันนี้ไปก็ไปรอเหมือนเดิม โอ้โหลูกนี้สวยมากเลย เออเออเออ โอ้ ปอดนี่ แบบเนี้ยหวานฉ่ำนะคุณผู้ชมดูเห็นไหม นี่นะฮะอันนี้เก้าสิบแล้วนะฮะสองวันถึงบ้าน เอฟ ซี สุกพอดีนะฮะ แกะรับประทานได้พอดีนะครับแกะกล่องปุ๊บได้รับประทานนะฮะ โอ้โอ้ ลูกอาจจะไม่สวยนะมันเป็นลูกตามธรรมชาตินะครับ เป็นน้อยหนาพันธุ์พื้นบ้านนะฮะ อันนี้อาจจะดูดูตะปุ่มตะป่ำนะฮะอันนี้อาจจะไม่สวยดูตะปุ่มตะป่ำนะฮะแต่ว่า ข้อดีของมันคืออร่อยแล้วก็หวานหวานนะครับ โอ้โห เมื่อกี้เกือบตก ได้ยินเสียงหักไหมเมื่อกี้ แกระ โอ้ กิ่งน้อยนาเนี่ยมันเปราะมากเลยนะต้องระวังนะคุณผู้ชมนะครับนะเห็นไหม โดนแป๊บเดียวนะฮะ ไปต้นอื่นต่อนะฮะคุณผู้ชมไป
ต้นกระเตโน
มีวันก่อนก็ทิ้งไว้ตั้งหลายลูก ต้นทิศใต้ต้นทิศใต้
ใช่เอา
โอ้นี่ไงเนี่ย บอสเหลืองอ่างฉางยายไม่เห็นบอนี่นี่ เดี๋ยวก็โดนนกเนี่ยถ้าไม่เก็บวันนี้ก็โดนนกกินน่ะเนี่ย
นกแล้วมันกินทุกวันเลย
เออนกมันมากินทุกวันเลยนะ
ไม่ใช่นกมังกาด้วย
โอ้นี่ลูกสีส้มใหญ่เลยเนี่ย จะเอายังไงล่ะทีนี้เนี่ย
ไม้ตกเลยเนาะ
อ้าวอ้าว โอ้โอ้โอ้ โอ้ลูกนี้สวยมากเลย มีมดแดงด้วยนะฮะ มองเห็นหรือเปล่าครับคุณผู้ชมนะฮะ นี่นะฮะเป็นน้อยนาออกสีส้มแล้วนะครับคุณผู้ชม โอ้